ครับ อันนี้ผมสิโรยเลือดนะครับ นี่เลือด
ใส่น้ำปลาแดกมา
โอ้ มาทีหลังครับ หลังจากที่ต่อยเมื่อคืนชนะนะครับเนี่ย ไอ้หมอฮอกครับผม
โรบอคอป
อ๋อ โรบอคอปครับผม
ตำรวจเด็ก
อันนี้คือใส่อันที่ มื้อนี้สิมาเฮ็ดซ่านะครับผม กินแซ่บๆ เบิ่งเด้อ เราลองก้อยแบบภาคเหนือดูนะครับ บอกคำเดียวว่าเนื้อ 3 โล เว้ย ไปซื้อกิน เราซื้อกินเองก็ได้ บ่อนซ้อน พวกใดได้เฮ็ดฉีด พวกใดได้โบนัส ก้อยซอยแซ่ครับผม มาเด้อ มื้อนี้สิเฮ็ดสูตรซ่านะครับ ซ่า ซ่า ครับ อันนี้ตำเครื่องครับผม
ตำเอียงครับ ลูกชายครับ ตำหยังครับเนี่ย
ตำเครื่องพริกแกงนะครับ เป็นครั้งแรกที่ทำตำเครื่องซ่านะครับผม ลองให้เบิ่งตำซ่า
สากิน สากิน
สากิน
โอ้ ครับ
ผมอยากมีแฟนเหนือ ไม่ใช่พ่อเด็ดดวง
ไม่ใช่
พ่อเด็ดดวงมีแฟนอยู่เหนือ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ว้าว ลาบก้อยซอยแซ่
ต้มเครื่องในไหม
ต้มเครื่องในคือมือไปจับด้าสด
แต่ลูกเยี่ยมว่าอยู่หัวขวน
เจ้าก็เอาไปวางไก่เนาะ หมอนวดก็ได้ เอ้ย หมอถาดเพิ่น
คุณบอกร้องก็บ่เคยอยู่ครับ
ไกลๆ นะครับ ตากล้อง โอ้ย บ่ติด อู้ เบิ่งว่าจะกินคำนี้นะครับเด้อ น้องพ่อจ๋า เอ้า น้องพ่อจ๋า โอ้
เพื่อนอยู่อีสาน ไปแล้วเพื่อนอีสาน
ลิ้นรั่ว โอ้ ปืด อ่ะ สู้กันหน่อยเนี่ย เอ้ย
โอ้ย
อย่าฆ่าขั้วเลย ปืด ยำอย่างนี้แหละครับ ไอ้เงาปีศาจ แชมป์มวยรอบ ได้ทองคำ 80 บาท แล้วทองตอนนี้อยู่ไหนครับ อย่าบอกว่าได้เต็มปาก
ฝังดิน ทองคำฝังดินไว้อยู่
ปืด ยำจะเสียบอยู่วะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ครับ ค่าเขียงเลย อุ้ย แล้วเห็นเรากินคำนี้เลย ข่อยก็สะดุ้งเลย ข่อยก็ได้ เพราะมีดคมมากกว่า นะครับ มันหน่อยเฮามา พุ่นน่ะ เพิ่นป้อนผัก
โอ้ย เพิ่นก็ยำ พุ่นน่ะ ใส่ผักแพวยัดเข้าไปครับ แซ่บบ่ครับ
ซอยมันสุอย่างนี่ครับ ใส่ตะไคร้ ใส่หยังนำเนาะ พริกแกงมันต้องหลาย โอ้ ของขาด ซุมื้อนี้คือมาใส่ลูกคักแท้ ยำทันได้แล้วอยู่
ไม่จิ้มไม่เดียวบ่ จิ้มแจ่วไม่เดียวบ่
จิ้มแจ่ว เอาซ้อน ซ้อนเดี๋ยว ซ้อนแจ่วอีกเหรอ อย่าคายถิ่มนะ ก็ทุบนะ เออ
แก้วหมดเลย เนื้อมันอยู่ในคาคออยู่
เอา ซดลงไปอีก เออ เก็บไปเลือด ห้ามคายถิ่มนะ เบิดปากแล้ว โอ้
น้ำบักแตงด้วย
ยำบักแตงใส่พร้อม โอ้ พ่อแม่พี่น้อง ซอยที่ว่าลวกมาได้ครับ เราลวกมา
ซอยกินนะ อันนี้ตั้งใจซอยเต็มที่เลยครับ
โอ้ มื้อนี้คือซอยเต็มที่เลย
มื้อนี้ตั้งใจเลย
มื้อนี้มันเป็นสังหรณ์นะ ก็เลยซอยบักคักเลย ไป
โอ้ ซอยนะครับ ซอยที่มันสุก
ลูกร้องนี่ดีเด้ ดีกว่าทุกคนอยู่
โอ้ย ปากดีเนาะ โอ้ มื้อนี้คือเว้าง่ายคือกินง่ายเนาะ พ่อจ๋า มีลางสังหรณ์คือสิเสียเงินแท้เนาะ 500 กับ 1,000 อยู่เนาะ
1,000
บ่ได้ 1,000 อยู่นั่นล่ะ ให้ 500 บ่เอาแม่คนนี้ก็เป็นแนวนั้น
บ่ได้
เอ้ย
บ่ได้ค่าเหล้าค่ายาพี่น้อง
น้องพ่อจ๋าบ่มีคุณค่าดอก บ่เป็นหยัง
เอา จะน้อยใจปานนั้นก็มีคุณค่าคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ย ตาย
ครับ
คือใส่เสื้อเบือน คือบ่ใส่เสื้อวันฉลอง
บ่มีครับ แต่ว่า
แล้วก็คนใส่กันบอก
อย่าถามกูเลย
กระดูก
เมาดอกยาแล้ว
อันนี้คือคนรวมใช่ไหมครับ รวม รวม
ใส่หม้อก่อน
พริกป่นนะครับ อันนี้คือใส่พริกป่นก่อน อันนี้คือผสมใช่ไหมครับ ผสมกับพริกที่ผม
แต่ใช้ไม่หมดหรอกนะ ถ้าหมดไม่เผ็ด
อ๋อ อันนี้คือใส่รวมเลยใช่ไหมครับ กับพริก มีทั้งพริกตำแล้วก็พริกป่น อู้ คนแล้วพ่อแม่พี่น้อง คนแล้วครับ คนแล้ว เป็นครั้งแรกนะพี่ อันนี้คือใส่อันที่เราตำพริกแกงไว้ใช่ไหมครับ ว้าว เวลาการ
แบบนี้เหรอเวลางานเวลาอะไร
ทำแบบนี้ไหม
ใช่ครับ
ก็คืออีสานเฮาเนาะ
ทำบนบ้านบนอะไร
ใช่ ใช่
ครับ
ใส่อีก ใส่อีก ใส่อันนี้อีก โอ้ ครับผม นี่ดอกสอง ดอกสามนะครับ ยังคือเป็กดูแท้นี่ก็ได้
ใจใหญ่เด้อ ไปไหนมาได้
อู้ เอาเป็กไงแล้ว หนึ่ง สอง สาม จวบ
ไม่เว้าเลย
จวบ ตามด้วยน้ำปลาสักหน่อยครับ อันนี้คือน้ำเพี้ยนะครับ
น้ำเพี้ย
โอ้ น้ำเพี้ย
น้ำเพี้ย ใส่ขมเด้ แล้วบ่ขมหลายเด้
จำสูตร
จำสูตรได้แล้วบัด แต่ว่ามันตำหลายอย่างเนาะ เอาน้องพ่อจ๋าซิมได้ลูก เดี๋ยวเอาลองซิมเลย
มันแม่นอันนี้ที่มันน่าเกลียดวะ
อ่ะ น่าเกลียด เอาซ้อนนี่นะ เอา
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เกินไปบ่เนาะ ใจง่ายอย่างนี้นะ กินนี่ใช่ไหม
แต่วับ เว้าตรงๆ เด้อ เว้าดี มันต้นบ่เมื่อกี้
บ้า
เอามึงเนี่ยไป
มาได้อีกวะ
พริกอะไรนะ พริกนะครับ
มันจะจืดๆ นะ
เติมน้ำ
จางวะ เจ้าเขาอยู่ ฮะ ถือกินสมุนไพรเห็นไหม
นี่ได้ตักไว้เลย
ตักไว้กับบุกไว้น่ะ
เอาแล้วบาดนี้ ซิมอีกรอบ ว่ามันใหญ่โพดนั่นนะ โอ้ยเนาะ
จางจืดหน่อยปะ
ป้า
โอ้ย ปอบมึงเอ้ย
โอ้ย อื้อหือ
อันนี้เผ็ด อันนี้ละถือว่าพอละ
เออ แต่ว่าหวานไหม เป็นไง หวาน แซ่บเนาะ ผมเพิ่งเคยกินนะครับเนี่ย
ตามมา
เก็บ เก็บ เอาพวกนี้ออก เก็บดีๆ
จุบ จุบผักไว้ก่อนเลย
ครับ
ครับ เสียง ครับ อันนี้ผมสิโรยเลือดนะครับ นี่เลือด
ใส่น้ำปลาแดกมาบ่ลูก
บ่ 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 คนละสูตรเลย เลือดเลยโรยเลือดเอา
แล้วก็นี่เอาใส่เข้ามาได้นะ
โรยเลือดเนี่ย
หมูอยู่เราใส่เต็มชุดรถหมูอยู่ อันนี้นายละ
พ่อ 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 พ่อ
โอ้ย พ่อ พ่อ พ่อ
โอ้ย ใส่หลาย
ห่วงสุขภาพไปเลยว่ะ
โรยเลือดครับ โรยเลือด ตัวเสียบว่ะ เอา น้องปะจ๊ะ ลุยเฮาบ่
นั่นบ่แม่น ใส่ใส่บ่ บ่ซิมมึงหรอ
บ่ อันนี้ซุ่มใส่อีกบ่
ใส่เลยพี่ ใส่เลย
ใส่เลยเนาะ
ใส่ได้ไม่เป็นไร ยิ่งหวาน
ยิ่งหวาน
ใช่ครับ
แม่นผมเราว่าได้บัด เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งบัดนี่ เอาเด้อบัดนี่ เขาคำนี้ไง ต้องจุกๆ เบิ่งกันนะบัด โอ้ยเนาะ บกวาบลวด
ครับ จังๆ เลยว่ะ
อื้อหือ หวานไหมเนาะ มันคือมันกินแซ่บอยู่ครับ เพราะว่ามันแบบว่ารสชาติแบบว่าก็บ่แตกต่างกันกับลาบก้อย แต่ว่ามันกลิ่นหอมอีกแบบนึงครับ
กลิ่นหอมเครื่องปรุง
ครับผม
โรยเลือดนะครับ โทษนะครับเด้อ โอ้ ยกของนี้จากน้องปอจาเลย โรยเลือด โอ้ย เบิ่งเนี่ย
แซ่บจังเลยเนี่ย
โอ้ย
กินมากิน
เบิ่งน่ะ แล้วแซ่บไปถึงมื้อนี้แล้วแซ่บ
ปอบ ปอบกับตันมาเกิดแล้ว
ครับ บ่แซ่บเราอิ่มแล้ว เราไปแล้ว แม่นบ่ มื้อนี้ถืกปากเราครับ หลังจากที่ต่อยคู่เอกเป็นไง ขอถาม เราเคยกินแต่กินลาบก้อย แต่พูดถึงพอเรากินไอ้ซ่า มันเป็นยังไง แบบกลิ่นมันจะหอมเนาะ
ครับ มันจะถึงเครื่องกว่า
ถึงเครื่องกว่า
เครื่องสมุนไพรของทางเหนือนะครับ
ถ้าเราใส่น้ำปลาเมื่อกี้อาจจะจืดหน่อย
ครับ
เราใส่น้ำปลา แต่พูดถึงมันจะมีกลิ่นภาคเหนือเนาะ
ใช่ครับ
ลองกินให้อีกสักคำหน่อยครับ นี่ผู้ชนะนะครับ เมื่อคืน โอ้ย
ไปราคาเล่นไม่มีเลย
11 ขึ้นมา 11 เป็นไง ไม่กลิ่นหอมมันหวานเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกคนนึงครับเนี่ย
อ๋อ
ยอดมวยขี้กระตือครับเนี่ย เพชรนินจากิน เอากินลู่ได้โลกมึง
กินบ่ได้
อ่อนวัน อ่อนวันมา เป็นหยังคือกินบ่ได้
ถอนฟันเมื่อกี้
ก็รู้ๆ กันอยู่นะ ทำไมถึงถอนฟัน ใจ ลู่นี่ก็ถือว่าหวานบ่ หวานเนาะครับเนาะ
ครับ
กินลาบก้อยก็อาจจะเป็นขมๆ นะครับ เพชรนินจาลองกินสักคำหน่อยครับ เร็ว
ถอนฟันเลย
โอ้ ถอนแต่ว่ายำอีกครั้งนึงได้ เออ อย่าคำใหญ่ สิรู้ว่ามันสิแซ่บ
แต่ว่าอันใด 1,000 อันใด 1,000 สู้ตาย
อาจจะจ้างตัดผม มาขอเงินผมตัดผมนะครับ
ให้ 1,000
อันมันยำ ตอนลวกสูตรเอาเนื้อที่
เอานี่ดีกว่านะ
เอาเนื้อนำ เนื้อติดไหม
ทำไงเนี่ย
ทำไง ปวดฟันเพิ่งถอนฟันมานะครับ โอ้ เด้อ หนึ่ง สอง สาม ตวบ เอียงมาข้าง ต้องเอียงข้าง เป็นไง พูดถึงแบบว่ารสชาติเนาะ ไม่กลิ่นหอมของภาคเหนือนะ เนาะ
ได้ ได้ ได้
แต่ว่าผ่านได้เนาะ แซ่บ แล้วมาขอเงินผมตัดผมนะครับ ผมจะให้ 1,000 เอาวะ
เอา
เอาวะ แต่ว่ากูตัดเอง มึงดูทรงผมอ้ายสิงามบ่ ได้บ่ ตัดบ่
ตัดแบบนี้บ่
งาม ตัดบ่
ตัด ตัดจะกินเอง
บ่ตัดบ่ อ้ายสิตัดให้มึงงามแล้ว 1,000 กูจ้างมึง 1,000 มึงเอาบ่ โอ้ คนอย่างมึง 100 เดียวมึงก็เอาแล้ว เพชรนินจาช่วงนี้ ได้ไปก็ไปปั่นสล็อตเล่นนะเนาะ ขำๆ
บ่เล่น บ่เล่น
เอาบ่ 1,000 เอา
เอาดีบ่
เอาพี่เราให้ด้วยเลยอะ ให้ 1,000
แต่ว่าไอ้หลวงต้องตัด ขออีกคลิปหนึ่ง
เคยตัดเทื่ออยู่บ่นี่
เอา ก็เคยตัด ไอ้ซื้อแบตเตอรี่แม่ ซื้อหมด 1,600 ตัวแบตเตอรี่ใหม่ เมียก็ตัดให้ ก็บ่ได้ไปตัดเด้ นี่ก็เอา 200 เนาะ ขึ้นมา 180 แม่ หม่องเฮาตัดนี่ เออ 180 แม่
เอาตัดตอนนี้ป่ะนี่ ปัตตาเลี่ยนผมก็มีนี่
อย่างนี้
บ่ แต่ว่ามื้อ ไอ้มันตกลงก่อน คันว่าตัดคือสิตัดให้ โอเคบ่
ตัดนี่ ตัดที่ห้องนี้เลย
เนี่ย จับท้อง
คือว่าสิตีต่อบ่นี่
ว่าตีตัวเนาะ
หนักเท่าไหร่ตอนนี้
72
เอาจัก 115 ได้บ่
115 มัน 52 เด้ ก็สิเฮ็ดคักแท้
ก็ไปอำลาก็เฮ็ดให้โลกจำไปเลยนะ
โลกจำ เว้าดีอยู่ คันเว้าบ่ดีกวดทางหน้าเด้เฮา
คือบ่เลิกเลย
โอ้ย มีเด็กน้อยคนหนึ่ง เลิกได้แล้ว แก่ได้แล้ว ว่าซั่น ว่าแก่แล้ว มึงจะต่อยทำไมมวยนั่น สงสารมึงนั่น พูดปุ๊บ กูเอากวดทางหน้าเลย <laughs> เออ กูกวดทางหน้าเลย โอ้ ดี